สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็พาลักกี้นะคะมาเดินกฐินนะคะเป็นร่วมงานบุญกฐินงานช้างนะคะวันนี้ก็มีน้องช้างมากกว่าสองร้อยเชือกนะคะมากกว่าสองร้อยเชือกนะคะ ลักกี้ก็เดินใกล้ๆคุณยายเลยนะคะวันนี้นะคะลักกี้ก็ มี แขกนะคะนั่งเขานั่งมาด้วยนะคะอันนี้ก็น่าจะเดิน ไปศูนย์คดหรือเปล่านะน้องปันก็ไม่ ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ แดดแรงมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะ นี่หยุดอีกแล้ว ลักกี้รอคุณยายบัวลอยนะคะรอคุณยายบัวลอยนะคะเดินพร้อมไปด้วยนะคะ อ่า ข้างหน้านู้นก็เป็นขบวนนะคะขบวนช้างนะคะที่เดินล่วงหน้าไปแล้วนะคะทั้งหมดก็มีสองร้อยกว่าเชือกเลยนะคะ บังลักกี้มิดแล้ว ก็มีขบวนช้างนะคะเดินนำหน้าไปแล้วทางนู้นนะคะ ขบวนนี้ก็จะเป็นขบวนนะคะขบวนลูกช้างนะคะ ในนี้จะมีน้อง น้องบัวพลอยนะคะเดินขบวนนำหน้าเลยนะคะ ขบวนหลังจะเป็นขบวนน้องช้างนะคะ อ่านะคะ ลักกี้อาบน้ำอยู่ทางนู้นนะคะ เห็นหรือเปล่าเนาะ <laughs> อยู่ทางนู้นเอง ร้อนนะคะ ใน ถนนก็จะมีน้ำนะคะเขาเอาน้ำมาฉีดถนนด้วยนะคะจะให้ไม่จะได้ไม่ให้น้องช้างนะคะร้อนนะคะ น้องช้างนะคะก็แวะ พรมน้ำใส่ตัวนะคะแม่แม่จ้านะคะเพราะว่า เออ ร้อนจ้านะคะ มันจะเดินเข้าไปในศูนย์พุทธศึกษานะคะ ร้อนนะคะดูลักกี้ไปพรมน้ำมา ร้อนมากๆเลยนะคะ อ่ะลักกี้เจออะไรไปทางนู้นแล้ว <laughs> ร้อนนะคะ
แล้วทำไมตัวนี้เขาต้องเอาใส่เนี่ย
ร้อนนะคะ มาพร้อมคุณยายนะคะลักกี้แล้วก็คุณยายเสื้อแดง น้องขวัญไม่ได้ไลฟ์นะคะเพราะว่าสัญญาณไม่มีนะคะเน็ตช้ามากนะคะก็เด้งออกเองเลยร้อนด้วยนะคะก็เลยเป็นถ่ายคลิปให้ดูแทนนะคะแม่แม่จ๋า <laughs> ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ลักกี้แวะทุกสถานีเลยนะคะ ลักกี้นี่แวะทุกสถานีเลยนะคะ ลักกี้นี้แวะทุกสถานีจริงๆนะคะ อ๋อจะถึงหรือยังเนาะ หยุดอีกแล้ว ร้อนมากๆเลย ลักกี้นี่หยุดนานนานนะคะไกล บ่อยมากไม่ถึงสักที ไม่ถึงสักทีนะคะ ฮะ กี้เริ่มจะเดินเร็วแล้วนะคะ <laughs> เดินทันคุณยายหรือเปล่า ลักกี้ถือล้อจนมีแต่คนทักนะว่า <laughs> เป็นนักกายกรรมหรือเปล่านะคะ เป็นนักกายกรรมหรือเปล่านะคะใครถือแต่ล้อรถเลย
ท่านใดที่จอดรถไว้ ตามท่อรางน้ำนะครับช่วยเลื่อนออกให้ด้วยนะครับ ข้างหอชมวิว ช้างจะผ่านเข้า สังคมพระพิฆเนศตรงไปจนถึงหอชมวิวเลี้ยวขวาเข้าลานวัฒนธรรมฝั่งทิศตะวันตกตรงไปทิศเหนือเลี้ยวเข้าลานวัฒนธรรมตรงจุดเลี้ยวนี้จะแคบมากท่านใดจอดรถเอาไว้ช่วยด้วยนะครับช่วยเลื่อนรถด้วยนะครับ
แล้วนะคะ เข้าศูนย์คนแล้วนะคะ กี้ก็จะเข้าไปข้างในนะคะ เข้าแล้วนะคะ เข้าข้างในศูนย์คชศึกษาแล้วนะคะ จะถึงที่หมายแล้วนะคะ ลักกี้คู่กับผู้บ่าวเลยนะคะ จะเข้าข้างในศูนย์คชศึกษาแล้วนะคะ ก็ถึงที่หมายแล้วนะคะ สำหรับวันนี้น้องพังก็จะขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมลักกี้นะคะ